ปาดพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว
เต็มไปเบิด
นั่น นั่น เต็มไปเบิดโลดครับผม
สวัสดีพี่น้องครับผม บ่าวจอยเกษตรอีสาน มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ เนาะครับ พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดปวกเนาะครับ เห็ดปวกข้าวดอนะครับผม มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง ว่าไปลุ้นนำกันว่าจะหมานบ่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วครับ
โอ้ย พี่น้อง เต็มเลยพุ่น พุ่น พุ่น เบิ่งนำกันครับผม เต็มไปเบิด โอ้ย หมู่บักใหญ่ครับผม เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง
พอแล้ว หมู่บักใหญ่นี่ เต็มไปเบิดโลดครับผม โอ้ย โอ้ย ปาดพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย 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 เต็มไปเบิด โอ้ย เกิดมาบ่เคยได้พี่น้อง เคยพ้อ ปวกข้าวดอ
หมานกะหมานเห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย ดอกจุ่มๆ ก็บ่มี บานก็เอาครับผม บานก็เอา มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกัน เก็บบ่แล้วเป็นจักเทื่อ เห็ดปวกข้าวดอหมู่ใหญ่ครับผม เกิดย้ายไปซุหม่องเอาโลด เทินเก็บ พุ้นน่ะ มีอยู่ซุหม่องพี่น้อง ย้ายไปเรื่อยๆ หมู่ใหญ่เติบครับ แต่ว่าดอกน้อยเหลือเกิน ย้ายไปไกลๆ พี่น้อง
อุ้ย พี่น้อง
มาก็มาผู้เดียวซ้ำ
ได้
เก็บผู้เดียว ม่วนเป็นหยัง
ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกเลยในชีวิต เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ทางพี้ก็มีครับผม ทางพี้ก็มี เพิ่นเก็บพุ้นน่ะ เก็บก็แฮ่งเห็นหลาย น้อยๆ ก็เอา ปีนี้เห็ดปวกรอบสุดท้ายนะครับ ปวกข้าวดอ ปวกกะจิก ปวกจิก ปวกดอ ดอกน้อยสุด เบิด เบิดเลยครับผม บ่มีมาอีกแล้ว หมดครั้งสุดท้ายแล้วเห็ดปวก ดอกจิ๋วๆ สุดท้ายของปีนี้ ปีหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปหาเห็ดนะครับ ปีนี้ก็คือสิมีแค่นี้แหละครับผม หม่องหาเห็ดไปท่องเที่ยวมา ไปสำรวจมาแล้วพี่น้อง เห็นหลายครับ ปีหน้าคาดว่าจะพ้อเห็ดหลายกว่าเก่านะครับ จั่งค่อยติดตามกันนะครับ ทางช่องยูทูบเกษตรครัวอีสานครับพี่น้อง ยิ่งเก็บก็แฮ่งเห็นพี่น้องเอ้ย น้อยๆ ไปอยู่ซุหม่อง สิเก็บใส่แหน่ เก็บบ่แล้วมันจักเทื่อ เอา เก็บ เก็บ แลงก้อยเห็ดแกงเห็ดสนั่นนะครับผม ย้ายไปสู่หม่องครับผม พุ้น
ว้าว เจออีกแล้ว อุ้ย ดอกงาม อุ้ย ดอกใหญ่แท้พี่น้อง ดอกบักใหญ่ โอ้ย ใหญ่ ครับผม ก็เลาะมาได้เติบหนึ่ง ได้โดนเติบแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเมือแล้วเนาะครับ มาเบิ่งผลงานพี่น้อง ไปแกงนี้ครับผม ครับ อื่นก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงครับผม โชคมันมาร่ำๆ รวยๆ ครับผม ลาไปก่อนครับผม ฝากเป็นกำลังใจเกษตรครัวอีสานครับผม สวัสดี ผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจรับชมนะครับ คลิปเกษตรครัวอีสาน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ทุกท่านผู้ที่เข้ามารับชมคลิปเกษตรครัวอีสาน อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองครับผม โชคๆ หมานๆ ทุกท่านครับผม มาลุ้นนำกันครับว่าจะหมานบ่มื้อนี้